โปรแกรมจิตมั่งคั่งเหลือเฟือตลอดชีวิต ขอบคุณความโชคดีของฉัน ฉันเป็นคนโชคดีในทุกสภาวะเศรษฐกิจ ฉันเป็นคนที่มีเศรษฐกิจดีตลอดชีวิต ในทุกสภาวะของเศรษฐกิจของสังคม และโลก ฉันมักจะมองเห็นโอกาสที่ดีเสมอ จักรวาลส่งโอกาสที่ดีมาให้ฉันตลอดเวลา ฉันสามารถนำไอเดียพันล้าน และพรสวรรค์อันเลอค่ามาใช้ เพื่อได้รับโอกาสดีๆ เงินทอง ความมั่งคั่งร่ำรวย เข้าสู่ชีวิตฉันเสมอ ฉันได้รับเงินจากแหล่งที่ไม่คาดคิดเสมอ ฉันได้รับเงินจากแหล่งที่ไม่คาดคิดอยู่เป็นประจำ ฉันรวยขึ้นในทุกสถานการณ์โลก ฉันมีความสุขขึ้นในทุกสถานการณ์ของชีวิต ขอบคุณเงินจากทุกทิศทุกทางที่ค้นหาฉันจนเจอ ขอบคุณที่เงินตามหาฉัน ขอบคุณที่เงินทุกบาททุกสตางค์สมาชิกพันล้านหาทางกลับมาหาฉันได้พบ ในทุกสภาวะเศรษฐกิจ ฉันยังคงตั้งใจทำอาชีพมหัศจรรย์ ฉันยังคงฝึกฝนตัวเอง ฉันยังมีความเชื่อมั่นศรัทธาอยู่เต็มหัวใจ ว่าทุกสิ่งที่ฉันได้ทำลงไป ล้วนเต็มไปด้วยความรัก ความปรารถนาดี อยากจะเห็นผู้อื่นมีความสุข อยากจะเห็นผู้อื่นได้รับสิ่งดีๆ ร่ำรวย ประสบความสำเร็จ นั่นคือสิ่งที่ฉันส่งออกไปจากตัวฉัน ฉันทำงานทุกงานด้วยความตั้งใจ ฉันคิดพูดและทำอย่างคนที่ประสบความสำเร็จ ฉันเลือกอยู่ในพื้นที่จักรวาลอันมั่งคั่งเสมอ เศรษฐกิจส่วนตัวของฉันจึงมีแต่ความสุข ความเจริญในทุกสภาวะ ฉันมีเศรษฐกิจดีตลอดชีวิต ฉันมีสภาวะการเงินที่ไหลคล่องตลอดเวลา 24 ชั่วโมง ทุกวันตลอดชีวิต ฉันมีไอเดียดีๆในทุกสภาวะ ฉันต่อยอดไอเดียดีๆในทุกสภาวะของโลก ฉันได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลสนับสนุนจากคนที่รักฉันเสมอ ฉันได้ลูกค้า ได้พบคู่ค้าที่เป็นมนุษย์มงคล และร่ำรวยเงินทองเสมอ ผู้คนจากทั่วโลกมองเห็นคุณค่าในตัวฉัน และยินดีที่จะมอบเงินทองอันมีค่าให้กับฉัน ด้วยความคู่ควรและเต็มใจ ขอบคุณความไว้วางใจ ของลูกค้าของฉันทุกคน ขอบคุณลูกค้ามหาเศรษฐีของฉัน พวกเขาก็ยิ่งเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยขึ้นเช่นกัน ขอบคุณเศรษฐกิจโลกที่ดีขึ้นทุกวัน ขอบคุณโอกาสดีๆที่ฉันได้พบทุกวัน ขอบคุณคุรุผู้นำทาง ที่นำพาฉันไปสู่เส้นทางที่มั่งคั่งเสมอ ขอบคุณที่ฉันได้ดึงไอเดียพันล้านออกมาทำได้อย่างสำเร็จ ขอบคุณพรสวรรค์ ในตัวฉัน ที่สามารถสร้างไอเดียพันล้านให้ปรากฏจริงเป็นรูปธรรมทางโลก ขอบคุณความรักที่เงินมอบให้ฉัน เงินรักฉัน เงินสนับสนุนฉัน เงินชอบฉัน เงินเดินทางเข้ามาหาฉันทุกวัน สม่ำเสมอตลอดชีวิต และฉันรักเงิน ใช้เงิน อยู่กับเงิน ลงทุนปลูกเมล็ดเงินไปในทิศทางที่เสริมคุณค่าอย่างสูงสุด ทั้งตัวฉันเองและสังคม ขอบคุณเศรษฐกิจที่ดีที่สุดในชีวิตของฉัน ขอบคุณที่ฉันร่ำรวยขึ้น ขอบคุณความสนุกสนานเบิกบานในชีวิตของฉัน ขอบคุณที่ฉันร่ำรวยขึ้นทุกช่วงเวลาในชีวิต ขอบคุณความสนุกสนานเบิกบานในชีวิตของฉัน ขอบคุณที่ฉันเรียบง่าย ใช้ชีวิตแบบมหาเศรษฐีผู้ร่ำรวย ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์สมาชิกพันล้าน ที่หลั่งไหลเข้ามาหาฉันจากหลากหลายช่องทาง ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณในความซาบซึ้งใจ ขอบคุณสุดหัวใจ ขอบคุณพลังความรักมวลรวมของมนุษยชาติ พลังความรักและปรารถนาดีจากจักรวาล ที่นำพาโลกนี้พบกับสภาวะแห่งความร่ำรวย มั่งคั่ง ทุกผู้ทุกคน ร่ำรวยเหลือเฟือ แบ่งปัน มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอบคุณที่ฉันมีเศรษฐกิจส่วนตัวดีตลอดชีวิต ขอบคุณที่ฉันร่ำรวยและมีรายได้หลากหลายช่องทางในทุกๆสภาวะเศรษฐกิจ ฉันมักพบความโชคดีเสมอ ฉันได้รับเงินในจำนวนที่มากกว่าที่คิด จากแหล่งการเงินที่อุดมสมบูรณ์ ฉันได้รับเงินจากแหล่งที่ไม่คาดคิดตลอดเวลา ฉันได้รับเงินในจำนวนที่มากกว่าที่คิด จากแหล่งที่อุดมสมบูรณ์ ฉันพบเจอผู้คนที่ดีงาม ฉันทำอาชีพมหัศจรรย์ ฉันจึงมั่นใจในเศรษฐกิจส่วนตัวของฉันเอง ว่ามีแต่ความร่ำรวย เจริญรุ่งเรืองมากขึ้น มากขึ้น ตลอดชีวิตฉัน ฉันใช้ชีวิตด้วยความมั่นใจ ศรัทธา ด้วยความรัก ฉันส่งคลื่นความรู้สึก พลังงานดีๆ มั่งคั่ง ร่ำรวย ออกไปสู่จักรวาลเสมอ และจักรวาลตอบกลับฉัน ด้วยคลื่นความรู้สึก ทั้งความรัก ความเบิกบาน ในความรู้สึกภายในของฉัน ได้รับอย่างเต็มเปี่ยม ฉันไว้วางใจ ฉันศรัทธา ฉันเป็นสุข และจักรวาลตอบกลับพลังงานอันยอดเยี่ยมมาในโลกกายภาพของฉัน ฉันได้รับเงินทอง ข้าวของอันคู่ควรเสมอ ฉันได้รับความสะดวกสบายในชีวิตเสมอ ฉันได้รับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเสมอ ฉันได้อยู่ในที่สะอาด ปลอดภัย ฉันได้อยู่ในที่ที่อุดมสมบูรณ์ ฉันได้รับอากาศที่บริสุทธิ์ ได้รับอาหารที่มีคุณภาพ ได้รับพลังชีวิตจากแม่โลก พ่อจักรวาล ได้รับพลังงานจากกัลยาณมิตรที่ดี ได้รับความรักจากเงินทองทุกสกุลบนโลกใบนี้ ขอบคุณ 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 และขอบคุณ ขอบคุณที่ฉันมีเศรษฐกิจที่ดีตลอดชีวิต ขอบคุณที่ฉันเชื่อในความรักอันบริสุทธิ์ของจักรวาล